ครับมื้อนี้ผมสิพามาชมงัวแม่ละแสนละครับ เป็นจังไดแม่ละแสนมันใหญ่คักซ้ำใดครับผม อืมเขาบาดแดงทั้งตัวเลยนะครับผมสีแดง เป็นบามันแดงครับ กำลังท้องครับผม ท้องจะได้ อีกสองเดือนก็คือสิออกแล้วครับ เครื่องบดนะครับผม เห็นไหมเครื่องบด ใหญ่ครับสูง ร้อยหกสิบได้บ่ครับ ได้หกสิบ อันนี้ตัวลูกเขาครับผม ถึงสองนะครับหัวบ่ถึงปีนี่แหละครับผม ครับผมขอบคุณมากๆ ปลามันแดงไม่ถึงปีครับนี่ อ้าวมันแม่นหมดแล้ววะ เบิ่งคักๆกัน สิบหก สิบสี่สิบห้าเดือนนี่แหละครับ ผ่านปีมานิดหน่อย นะครับเขาเป็นลิมบีสกินเฮือนครับเบิ้งที่ผิวครับผม เป็นแพรนะครับลิมบีสกิน แต่ว่าอ้วน อ่าถ้างวดถึงขนาดนี้มันราคาเท่าไหร่ อยากรู้จักบ่ครับ ตัวนี้ สวยๆก็เตะตาก็อยู่ที่ สี่สิบขึ้นแล้วครับ สี่หมื่นขึ้นนะครับ สี่หมื่นถึงห้าหมื่นห้าประมาณนั้นนะครับผม ตัวขาวเกินครับ อืมคู่นี้ถ้า จัดออกไปก็แสนขึ้นแล้วครับผม แสนขึ้นอ่าแม่เขาเข้าคอกไว้แล้วนะครับผม เข้าคอกไปแล้ว อ่ามาเบิ่งแม่เขาบาดอีกตัวนะครับผม มามามาเข้าคอกแล้ว มามาคอกแล้วคอกคอกคอก อ่าคอกอีหลาคอกอ้าวอย่าเลียนอย่าเลียน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แม่นี่ก็แสนเนื้อแล้วครับ ปลามันแดงไปเขาคอกบักละ คอกคอกคอกไป เขาคอกไปเลยไปคอก คอกไปเลย เขาคอกเองแล้วครับคำคำ อ้าวคอกคอกคอกอย่าอย่าอย่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่า อ่าอีพ่อไทยทำซื่อๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแม่นางแล้วครับ แม่นางสวยสูงเฮือนครับ อายุก็สิบสี่สิบห้าเดือนนี่แหละ ตัวนี้ก็ราคาก็ขึ้นอยู่ประมาณห้าหกหมื่นแล้วครับ ประมาณนั้น แต่ถ้าเลี้ยงไปอีกสัก ปีนึงก็ อาจจะขยับเป็นแปดหมื่นเก้าหมื่นได้นะครับผม แต่ว่าสองแม่นี่แสนแล้วล่ะครับ ตกลูกออกมาไทยตัวเมียก็ ตั้งราคากันที่ ห้าหมื่นขึ้นแล้วครับ รู้สึกว่าเนื้อหนังดีนะครับ เก็บเป็นแม่พันธุ์ได้นะครับผม เก็บไว้ทำบล็อกคนว่า <laughs> ทำบล็อกแม่พันธุ์นะครับ ส่วนมาก งัวทั้งอำเภอเพ็ญกับทับหลอดกันแล้วครับ หมอวินิตทับ วันนี้ผมก็ทับไปตัวหนึ่ง นะครับมดลูกคดทับติดยาก ต้องอาศัยหมอที่มีฝีมืออีหลีนะครับผม คอยสอดคอยสอดเข้าไป นะครับ มดลูกคดทับยากทับยากเลยผมว่า สวยครับ เขามีแปลงหญ้าให้เล็ม นะครับ ประมาณสี่ห้าไร่นี่แหละ คำคำเขาเขาคอของเขาเองนะครับผม มามามาเข้าคอกแล้วเร็ว อีกสองตัวไปไหน สองตัวไปไหนเฮิงอีพ่อทายทำ ไม่ขายแต่ถ่ายทำให้ดูนะครับผม อ่าวิถีชีวิต นะครับการทำมาหากินในแต่ละภูมิภาค อ่า เก็บเล็กผสมน้อยโดยการเลี้ยงโค กระบือล่ะครับผม <coughs> มีพื้นที่กว้างขวางก็ซื้อโคมาเลี้ยงแหละครับเล็มหญ้าไว้ เลี้ยงไปปีสองปีก็ สินทรัพย์ก็จะ ขยับขึ้นแล้วครับ ตกลูกออกมาก็ไม่นานก็แสนแสนนะครับผม สวยครับ ทั้งสองแม่เลย สวยมากๆสวยมากๆนะครับผม จังซี่แม่ค่อยเป็นตะเลี่ยงงัว นะครับผม มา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 เข้าคอกเร็วๆ อ่ะปู่เยี่ยมอำลาพาจากนะครับถ่ายทำให้เบิ้งซื่อๆนั่นละนะครับผม พอได้แนม งัวงามงัวงามนะครับผม นอกจากงัวแล้วก็ มีควายแล้วครับ จะสู้ควายมาได้ครับ ควายเดี๋ยวนี้ตัวละสองแสนห้าห้าแสนตัวละล้าน ล้านหาไปแล้วครับสองล้านยังมีครับ สิบล้านก็มีคือกัน <laughs> ขึ้นกระดอกกระเดี่ย นะครับผม อำเภอเพ็ญเฮาก็มีหลายเจ้านะครับ ที่เลี้ยง กระบือ รูปร่างใหญ่ๆสูงๆราคาหนักๆนะครับผม อ่ะเอาลาพาจากกับคลิปคนเลี้ยงวัวนะครับผม คนเลี้ยงวัวคนเลี้ยงวัวในชุดทำมาหากิน อ่าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับสำหรับตัวเลขสวยๆก็ติดตาม กันต่อไปนะครับ อืมปู่เยี่ยมยังไม่ได้อัดให้เลยยังไม่ได้ปล่อย ในวันนี้รอพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะอัดอีกชุดให้สวยๆอ่าในคลิปจับตัวเลขจากตารางนะครับ ครับอำลาพาจากเท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ